ด้วยความมุ่งมั่นของสโมสรปิยรมย์ที่พยายามทำให้ทุกนาทีของสมาชิกได้ใช้เวลาพักผ่อนและปรับสมดุลชีวิตด้วยการออกกำลังกายกับครอบครัวได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังได้เพิ่มอีกมิติแห่งความสมบูรณ์แบบของทุกคนในครอบครัว กับปิยรมย์ The Perfect Lifestyle Complex กับประสบการณ์ที่เหนือกว่าสถานที่ออกกำลังกายทั่วไป ที่มีทั้งเทคโนโลยีระบบการจองสนามกีฬา รวมทั้งห้องคอมพิวเตอร์พร้อมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอีกด้วยล่ะค่ะ
กลับเข้ามาสู่ช่วง Go Around ค่ะ ในช่วงนี้นะคะเบนก็จะพาคุณผู้ชมมา Go Around รอบๆปิยรมย์ สปอต คลับค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ พี่แหม่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเบนซ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ยินดีมากๆเลยที่วันนี้ได้มาเยี่ยมชมปิยรมย์ค่ะค่ะ
วันนี้ค่ะ ยินดีเช่นกันนะคะวันนี้คงต้องรบกวนพี่แหม่มช่วยเป็นไกด์พานำเที่ยวที่นี่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะได้เลย
จุดแรกที่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยจะต้องมาที่นี่ก่อน
ค่ะส่วนใหญ่ถ้ามีเรื่องติดต่อสอบถามก็จะมาที่นี่ก่อนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะพาเยี่ยมชมสโมสรค่ะจุดแรกที่จะแนะนำก็คือเป็นล็อบบี้ของเราค่ะไปนั่งพักผ่อนเย็นๆก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อย
อืม ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งพักผ่อนที่ล็อบบี้กันละกันตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม
ชมสถานที่ได้ค่ะได้ค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะในนี้เป็นห้อง Anytime ค่ะคุณใจสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ไหนคะพี่แหม่ม
อยู่ในห้องอาหาร Anytime ค่ะนะคะ
ค่ะอธิบายนิดนึงว่าที่นี่มีความพิเศษยังไงค่ะ
ค่ะในห้องอาหารนี้ค่ะเป็นที่ที่สมาชิกจะมาสังสรรค์นะคะหลังจากเลิกงานหรือว่าหลังจากเล่นกีฬาค่ะก็จะมีเครื่องดื่มอาหารนานาชาตินะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จะมีทั้งอิตาเลียนญี่ปุ่นแล้วก็ไทยที่เชฟมือหนึ่งมากๆเลยค่ะ
request อะไรได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ค่ะแล้วในส่วนของคนที่อยากจะมาชิมอาหารแต่ว่าไม่ได้เป็น
ค่ะ
member ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะเรา open สำหรับสมาชิกที่จะพาแขกมาหรือว่า
ค่ะ
walk in เข้ามาได้เลยค่ะ
บุคคลภายนอกก็ได้เหมือนกันเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ได้เลยค่ะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าค่ะถึง4ทุ่มค่ะ
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะชิมรสมือของเชฟมือหนึ่งก็มาได้ที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะค่ะรวมถึงอาหารเพื่อสุขภาพด้วยค่ะ
ค่ะ บรรยากาศภายในล็อบบี้ก็จะโล่งโปร่งสบายนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ ใช่ค่ะก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการสมาชิกค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะในส่วนนี้นะคะก็จะมีจุดบริการที่แวดล้อมอยู่ในบริเวณล็อบบี้นะคะอยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้น้องๆ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เริ่มต้นกันที่ฟากนู้นก่อนเลยห้องอะไรคะ
เริ่มต้น ใช่ค่ะจุดนี้เป็นห้องบริการอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะคะแล้วก็เกมประเภทที่พัฒนาทักษะทางด้าน EQ นะคะ
ก็คือสำหรับเด็กๆ หรือว่าใครก็ได้แหละที่ต้องการใช้อินเทอร์เน็ต
ใช่ค่ะ ใครก็ได้ ใช่ค่ะ
นะคะ จะมีจัดไว้ให้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะออกกำลังกายเสร็จแล้วอยากจะมาเช็คอีเมลทำงานก็ห้องนี้เลย
ได้เลยค่ะค่ะ
นะคะ ได้ยินมาว่าที่นี่ก็จัดพื้นที่ให้กับเด็กๆด้วยนะคะเพิ่มเติมอีกห้องนึงนี่เป็นห้องอะไรคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เป็นห้อง playroom ค่ะทางด้านนี้ก็จะมีอุปกรณ์ในการเล่นของเด็กๆกันนะคะสร้างความเพลิดเพลินคุณพ่อคุณแม่ก็ไปออกกำลังกายก็ไม่ต้องห่วงน้องๆนะคะน้องๆก็อยู่ในห้องนี้
ค่ะ ค่ะ จากห้อง playroom เห็นบอกว่านอกเหนือจากเล่นแล้ว ยังมีห้องการอ่านด้วย
ใช่ค่ะเรามีห้อง
นะคะ
reading room ค่ะให้บริการนิตยสารวารสารหนังสือพิมพ์รายวันรายสัปดาห์ทั้งไทยและอังกฤษค่ะไว้รองรับสมาชิกทั้งไทยทั้งต่างประเทศเพราะว่าเรามีสมาชิกชาวต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะ
ค่ะ ค่ะเอาล่ะมาที่ห้องนี้กันบ้างค่ะ
ค่ะทางด้านนี้ค่ะเป็นห้อง study room นะคะ
ค่ะ
เป็นห้องที่ควบคุมเสียงนะคะเหมาะสำหรับที่จะนั่งทำการบ้านทำงานค่ะ
ค่ะ
สำหรับน้องๆที่หลังจากเลิกเรียนแล้วก็จะมาทบทวนตำราที่นี่ค่ะ
ค่ะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถมานั่งทำงานไปด้วยแล้วก็มองน้องๆเล่นกีฬาไปด้วยก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะอยู่ในสายตาตลอดเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายของที่นี่นะคะจากห้องข้างล่างแถวแถวล็อบบี้เราจะขึ้นไปชั้น2กันบ้าง
ค่ะ
จะมีอะไรนั้นตามมาเลยค่ะ
เชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็เดินขึ้นมาถึงชั้น2ของปิยรมย์ สปอต คลับแล้วค่ะเดี๋ยวต้องแนะนำนิดนึงตรงนี้คือมุมอะไรคะ
ยินดีมากๆค่ะตรงนี้เป็นมุมอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะสำหรับรองท้องก่อนไปออกกำลังกายหรือว่าหลังจากเสียเหงื่อก็มาเรียกความสดชื่นค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราจะไปไหนกันต่อคะ
ค่ะอยากจะเรียนเชิญไปชมล็อกเกอร์ของเราค่ะภูมิใจเสนอค่ะเชิญค่ะ
โอเคค่ะงั้นตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะคุณเบ้นทางด้านนี้ก็จะเป็นตู้ล็อกเกอร์นะคะสำหรับสมาชิกค่ะ
ดีไซน์สวยมากเลยนะคะ
ใช่ ก็คือเนียน
ไม่เปลืองพื้นที่เลย
ค่ะกลืนไปกับผนังค่ะ
ค่ะ
ค่ะตรงนี้ค่ะเคาน์เตอร์บริการนะคะในส่วนของล็อกเกอร์สวัสดีค่ะแขกค่ะตรงนี้ก็จะบริการในเรื่องของผ้าซับเหงื่อผ้าขนหนูสำหรับอาบน้ำกุญแจล็อกเกอร์และอื่นๆอีกนะคะยังไงเดี๋ยวมาเรียนเชิญข้างในดีกว่านะมีส่วนบริการเยอะแยะเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ตามเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่เราก็เข้ามาอยู่ในห้องล็อกเกอร์แล้วนะคะ
ค่ะ ห้องล็อกเกอร์ค่ะของคุณผู้หญิงค่ะ
ค่ะ
ในส่วนบริการตรงนี้ค่ะทางด้านขวามือค่ะจะเป็นโซนของตู้ล็อกเกอร์นะคะจะเห็นว่าสำหรับคุณผู้หญิงจริงๆเลยสีสันหวานคลาสสิกมากนะคะ
ค่ะ สดใส นะคะ
ค่ะด้านในก็จะมีอีกค่ะรวมแล้วเนี่ยค่ะทางด้านนี้ก็400กว่าตู้นะคะรวมทั้งข้างนอกอีกก็รวม500ตู้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านนู้นค่ะจะเป็นมุมสำหรับ แต่งตัวค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะนี่เรามาบุกกันถึงห้องล็อกเกอร์ของผู้หญิงนะคะเนี่ย
ค่ะ บุกถึงห้องล็อกเกอร์ค่ะ ทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของ
ดูสะอาดสะอ้านนะคะมีมุมเสริมสวยด้วย
ค่ะเป็นมุมโต๊ะแต่งตัวใช่ค่ะอุปกรณ์เรามีครบครันเลยค่ะทั้งไดร์เป่าผมครีมโลชั่นแชมพู
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยนะคะในนี้
ก็คือออกไปแล้วสวยเลย
สวยเลย
ค่ะนอกเหนือจากตรงนี้นะคะข้างในเห็นบอกว่ามีความพิเศษอยู่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะในห้องนั้นก็จะมี steam และซาวน่าสำหรับบริการเพื่อที่จะทำให้เปิดรูขุมขนนะคะแล้วก็อาบน้ำเย็นเพื่อที่จะกระชับรูขุมขน
ค่ะ ค่ะ คือผู้หญิงกับผู้ชายนี่แยกกัน
แยกกันค่ะแยกกันพิเศษเลยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาแต่งตัวทางด้านนี้นะคะแล้วก็
ปลอดภัย ค่ะ ก็คือจบที่ห้องนี้สวยก่อนออกไปข้างนอกนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
นี่ก็คือในส่วนของห้องล็อกเกอร์ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ชั้น3ของปิยรมย์ สปอต คลับค่ะตรงนี้เป็นส่วนอะไรคะ
เป็นส่วนของ fitness pavilion ค่ะให้บริการในเรื่องของอุปกรณ์ในการออกกำลังกายนะคะค่ะเดี๋ยวเชิญข้างในค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งข้างในจะมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะยินดีเลยค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ
ลักษณะรู้สึกจะโปร่งโล่งสบายมากเลย
ใช่ค่ะโล่งสบายค่ะแต่ว่าจัดอุปกรณ์เป็นสัดส่วนนะคะเริ่มจากส่วนแรกทางด้านนี้นะคะคุณเบนค่ะเป็นในส่วนของ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
cardio เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเรียกเหงื่อนะคะแล้วก็สร้างระบบหมุนเวียนในร่างกายให้คล่องตัวมากขึ้นค่ะทางด้านนู้นค่ะจะเป็น
ค่ะ
machine weight นะคะสำหรับออกกำลังกายที่ มีท่ากำหนดมีความปลอดภัยของเครื่องเป็นตัวกำหนดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทางด้านนี้เป็น free weight ค่ะมีดัมเบลให้แล้วก็ดีไซน์การออกกำลังกายของตัวเองค่ะ
ค่ะ
ทางด้านนี้จะเป็น stretching ค่ะ
ค่ะ
สำหรับ warm up แล้วก็ cool down
ทีนี้พูดถึงกิจกรรมเห็นบอกว่านอกเหนือจากกิจกรรมคุณพ่อคุณแม่คุณลูกในครอบครัวแล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมพิเศษสำหรับเด็กๆในช่วงปิดเทอมด้วย
ใช่ค่ะเรายินดีเสนอ
เป็นกิจกรรมอะไรอะคะ
เป็น Sport and Activity Camp นะคะ
อื มค่ะ
ก็ชื่อก็บอกแล้วเนาะเป็นสปอร์ตแล้วก็ Activity ช่วงเช้าน้องๆก็จะได้มาออกกำลังกาย มาเล่นกีฬา มาว่ายน้ำนะคะว่ายน้ำนี่เป็นกีฬาบังคับของเราเลย
ค่ะ
เพราะว่าเราอยากให้น้องๆมีสุขภาพแข็งแรงจากกีฬาว่ายน้ำแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองเมื่อประสบภัยทางน้ำได้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อืมค่ะนี่ก็เป็นอีก กิจกรรมดีๆซึ่งมองว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นจริงๆมีมากกว่านี้
กิจกรรมหนึ่ง มีมากกว่านี้เยอะเลยค่ะ
นะคะแต่ว่าถ้าหากคุณผู้ชมค่ะสนใจที่อยากจะมาสัมผัสหรือว่าเยี่ยมชมก่อนได้ไหมคะที่นี่
ค่ะ ยินดีเลยค่ะทางเรายินดี
ค่ะยังไงบ้างคะ
ค่ะสามารถที่จะติดต่อเข้ามาในสโมสรได้เองเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เข้ามาในเว็บไซต์มาเยี่ยมชมเราในเว็บไซต์ก่อนแล้วก็แสดงความประสงค์จะเข้ามา
อืม คือ register ผ่านเว็บไซต์ก็ได้
เราจะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะหรือว่าจะ walk in เข้ามาสมัครที่นี่เลย
ได้เลยแวะมาช้อปปิ้งแถวๆนี้
เข้ามาแอบดูก่อนแต่ยังไม่สมัครได้ไหมอะคะ
ได้ด้วยความยินดีค่ะเพราะเราเองอยากให้มาทำความรู้จักสถานที่ก่อนเรื่องสมัครไม่สมัครเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะถ้าพอใจในเรื่องสถานที่ในเรื่องบริการแล้วรู้ว่าตัวเองเหมาะกับที่นี่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
เรื่องอื่นเป็นเรื่องเล็กแล้วนะคะ
อืมโอเคค่ะถ้าเกิดใครสนใจก็มาได้นะคะพนักงานของปิยรมย์ สปอต คลับทุกคนก็ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าไปเยี่ยมชมเราได้นะคะที่ www.piyaromsportclub.com ค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่แหม่มมากๆเลยนะคะที่มา
ด้วยความยินดีค่ะ
ให้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับปิยรมย์ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วถามว่า MySafe เป็นชื่อย่อของหน่วยงานใดของประเทศมาเลเซียค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ C Malaysia Convention and Exhibition Bureau นั่นเองค่ะ รายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับกระเป๋าสุดฮิปพร้อม VCD และคู่มือการท่องเที่ยวมาเลเซียมีดังนี้ค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าปิยรมย์ สปอร์ตคลับตั้งอยู่ที่ใดค่ะ ข้อ A ถนนเอกมัย 63 ข้อ B ถนนสุขุมวิท 101 หรือข้อ C ถนนแจ้งวัฒนะค่ะ ทราบคำตอบแล้วรีบกด SMS ส่งมาที่หมายเลขนี้เลยนะคะ
อย่าลืมส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะทางรายการเราก็มีกระเป๋าเดินทางสวยๆจากปิยรมย์ สปอตคลับมอบให้กับคุณผู้ชมค่ะและก่อนจากกันไปหากคุณผู้ชมท่านไหนมีข้อติชมรายการก็ส่งกันเข้ามาได้นะคะที่ insightvariety@nationgroup.com และคลิปย้อนหลังรายการชมได้ผ่าน www.nationitjobs.com ค่ะวันนี้ขอบคุณเครื่องแต่งกายพิธีกรจาก Esprit ในเครือ Minor Group ด้วยนะคะและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการสวัสดีค่ะ